สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มานำเสนอนี่ค่ะเมนูวันนี้หมกลูกอ๊อดนะคะจะทำหมกลูกอ๊อดกินนะคะก็เลยมาถ่ายอ่าลูกอ๊อดให้ดูนะคะนะคะลูกอ๊อดอันเอียงก็แม่ <laughs>
เอ้อ ลูกฮวกนั่นล่ะ
ลูกฮวกเป นะคะโอ้โหเป็นแต่แซ่บแท้เนี่ย นะคะหมกหมกหมกจะสิหมกสิอ่อนนี่
ว่าสิออกนี่สิหมกซั่นเดะ
เฮ็ดอีหยังบีพีมันติ
อืม
จะไปเอาอยู่ไสนี่
สามีจ้ะ
เอาสาหาบ่มีติ
จักแหล้วมันก็สิมีคือกันล่ะมันน้ำลึก
โอ้น่ากินมากเลยนะคะนะคะ ลูกอ๊อดนะคะ ลูกอ๊อดลูกกบลูกกบลูกเขียดนะ นะคะ อือหือ เป็นตาแซ่บนะหมกหมกใส่ใบตองก็สิหอมใบตองใส่ใบอีตูลาวนะ ใส่ใบผักชีนิดนึงนะ น่ากินมากๆเลยนะคะเนี่ย นะคะ เป็นลูกอ๊อดนะคะเป็นลูกกบน้อยนะคะลูกกบลูกเขียดมีทุกอย่างเลยนะคะเนี่ยนะคะ โหมีมีพ่อแม่อันนี้เขาเรียกว่าแมงตับเต่านะคะ นี่เพิ่นเอิ้นเอิ้นว่าแมงอีหยัง นะคะ
แมงตับเต่า
นะคะโอ้น่ากินมากๆเลยนะคะถ้าไปหมกนะคะแบบว่ารุ่นหอมขุยๆใส่ดังเลยนะคะ